โอ้เด็กๆอดเล่นของเล่นของครูใหม่เลยนี่ของเล่นของครูใหม่นู่นดู นู่น นู่นเห็นไหมนู่น marker กระโดดสูงนะครับนะเอาไว้ให้เด็กๆฝึกกิจกรรมนะครับเด็กๆไม่มาอดเล่นเลยเดี๋ยวก็มาเรียนกันเลยดีกว่านะ
ตอนนี้เป็นกอกลับไปเรียนโตแล้ว
มาเรียน อะไรนะลูก
ที่จริงมันเป็นควรใช่ไหมครับไปเรียนโตแล้ว
โอเค เดี๋ยว เรามาเรียนกับคุณครูใหม่ดีกว่า ทั้งหมดยืน ยืนลูกยืน ยืนครับ มานะครับก่อนออกกำลังกายทุกครั้งเราจะต้องอบอุ่นร่างกายหรือวอร์มร่างกายก่อนนะครับเพื่อให้ร่างกายเราพร้อมที่จะทำงานหรือพร้อมที่จะได้รับการฝึกกิจกรรมนั้นๆนะครับเด็กๆนะครับไม่ว่าเราจะเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดสมมุติเด็กๆไม่ยืดหรือไม่วอร์มร่างกายนะจะทำให้ อาการ บาดเจ็บขึ้นได้นะครับนะพร้อมทำตามคุณไม้เลย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ประสานมือบิดขึ้นบนไปเอียงปลายเท้านับ10นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอียงซ้ายนับ1 2 3ทำด้วยลูก4 5 6 7 8 9 10เอียงขวา ขวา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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปข้างหน้าไปข้างหน้า ไปข้างหน้านับข้างหน้าแบบนี้นี่ข้างหน้าแบบนี้ลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก้มลงไปแตะมือออกเอามือออกก้มลงไปแตะ แตะเท้าเร็วขาตึงขาตึงสองข้างเลยมือสองข้าง นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชูมือขึ้น ชูมือขึ้น งออีกข้างชูจับข้อศอกด้านหลังนะครับด้านหลังนับ
สวัสดีครับคุณครูใหม่
1 2ข้อศอกลูกข้อศอกจับข้อศอกให้ได้แบบนี้นี่จับแบบนี้1 2โอเค3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนชูอีกข้างหนึ่ง นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยื่นแขนไปด้านหน้า ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยน นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คอมือเท้าเอวมือเท้าเอว คอบิดคอ นะครับ เฉพาะคอนะครับเอวยังไม่ต้องไปอย่างนี้นะอย่างนี้ไม่ต้องนะครับนะเดี๋ยวเอวเคล็ดเดินยอกนะจะบอกให้ไปเฉพาะคอ1 2 3ช้าๆ4 5 6 7 8 9 10เอวเอวบิดเอวบิดเอว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้ วันนี้ครูใหม่จะฝึกให้เด็กๆกระโดดตบด้วยนะครับกระโดดตบนะครับนะ เด็กๆทำตามครูใหม่เอามือเท้าเอว มือเท้าเอวเท้าชิด มือเท้าเอวเท้าชิดเร็ว มือเท้าเอวเท้าชิดกันลูกเร็วมือเท้าเอวเท้าชิดนะเดี๋ยวเราจะฝึกขาก่อนนะครับฝึกขาก่อนพร้อมกระโดดแยกเท้ากระโดดแยกเท้ากระโดด มุบ มุบ กระโดด มุบ กระโดด มุบกระโดดมุบกระโดด ทำให้ได้10 รอบให้ได้10 ครั้ง ทำเลย ทำเลยให้ได้10 ครั้ง ให้ได้10 ครั้งลูกเร็วให้ได้10 ครั้ง ครบยังครบแล้วเหรอ ทีนี้มือ ยืนนิ่งยืนแบบนี้ยืน เท้าชิดยืนเท้าชิด แล้วก็ทำตามครูใหม่ ตบ ตบ ลง ลง ตบ ลง ตบช้าๆลูกช้าๆเอาลง ตบ ลง ตบ ลงตบลงตบลง อ่ะ โอเคไหมอ่ะทีนี้ครูใหม่จะเอามารวมกันนะครับนะเวลาเรากระโดด มือจะต้องขึ้นข้างบน นะแยกขาออกนะ อ่ะลงปึ๊บลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะไหนเด็กๆทำให้ครูใหม่ดูพร้อม พร้อม เริ่มทำเลยให้ครูใหม่ดู10 ครั้งเร็ว กระโดดแยกเท้าด้วย กระโดดแยกเท้าครูใหม่ดูด้วยเร็ว อ่ะโอเค พอทีนี้ให้เด็กๆนะครับ ให้เด็กๆฟัง ครับยกขาขึ้น ยกขาขึ้นมา จับ ยืดขึ้น นับหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า 10อ่ะเปลี่ยน อีกข้างหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10อ่ะเปลี่ยน ท่า ท่านี้ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10อ่ะเปลี่ยนข้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10อ่ะ พอทีนี้ให้เด็กๆตั้ง marker แบบนี้เลย ให้เด็กๆตั้ง marker แบบนี้เลย นะครับ
สวัสดีค่ะคุณครูใหม่
สวัสดีครับลูก ให้เด็กๆตั้ง marker แบบนี้เลย สองอันหนึ่งสอง
หนูไม่มีขวดน้ำ
ตั้งเลยเร็ว
ไม่มีขวดน้ำอะค่ะครูใหม่
ใช้รองเท้าลูกรองเท้า
หนูอยู่ในบ้าน
อะไรนะลูก
ค่ะ
ฮะ
หนูอยู่ ราคาไม่ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะทำไม่ได้ไม่เป็นไรลูกไม่มีอุปกรณ์ไม่เป็นไรนะครับครูใหม่ไม่ว่าอะไรลูกนะครับ อ่ะ วางเลยค่ะโอ้โห เก่งมากเลย วางเลยสองอันลูกนภาพัฒน์นภาพัฒน์เก่งมากเลยทำเองแล้วอ่ะ ใช้ได้นะครับเดี๋ยวครูใหม่จะให้เด็กๆวิ่งหนี วิ่งหนี อะไรดีนะ เด็กๆกลัวอะไร กลัวงู
แมงมุม
ไม่ กลัวหรอกครับ
กลัวแมลงสาบ
แม่
มุมขอ
กลัวอะไร
เดี๋ยว
แมงมุม
ให้เด็กๆวิ่งหนีแมลงสาบวิ่งหนีงูนะครับ วิ่งหนีไปให้สุดชีวิตเลย
กลัวแมงมุม
พร้อมเตรียมตัว
แมงมุม
ตัวที่แบบ ตัวที่แบบ
ก็กลัวแมลงสาบ
นั่นแหละพร้อมวิ่งหนีเลยนะพร้อม ไปเริ่มเลยเร็ววิ่ง เร็ว วิ่งหนีให้สุดชีวิตเลย วิ่งเร็ว วิ่งเร็วลูกวิ่งเร็ว
คุณครูขา
ครับ
พื้นที่บ้านไม่พอค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ก็ไม่ถ้าเกิดพื้นที่น้อยก็ไม่เป็นไรลูกนะครูใหม่ไม่ได้ว่าอะไรลูกนะก็ นะครับวิ่งไปวิ่งกลับก็ได้นะครับใครเสร็จแล้วกดรูปฝ่ามือนะครับใครเสร็จแล้วกดรูปฝ่ามือนะลูกนะ ครูใหม่จะได้รู้ว่าเด็กๆเสร็จแล้วนะครับ
น่ากลัวมากเลยครับ คือแบบ เหมือนจริงเลยครับ เพราะว่า เห็นตัวจริงด้วยครับ
ว่าไงครับขนุน
เห็นตัว
ฮะ
น่ากลัวน่ากลัวอะไรด้วย
อะไรนะกลัวตัวเอง
เห็น
เหรอ
ตัว น่ากลัวน่ากลัวครับ
กลัวตัวเองเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อกลัวช้าง
ไม่ใช่ครับ
หนูไม่กลัว
ทีนี้
กลัวตัวที่มี
ให้เด็กๆกระโด
ตาแดงตาหนึ่งครับ
ดนะครับ
แล้วก็
ครับครับ
ตาดำตาหนึ่ง
ให้เด็กๆกระโดดนะครับกระโดดเท้าคู่ พร้อมไปเร็ว ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา นะครับ
คุณครูใหม่ ที่จริง ตอนที่ขนนหลับไปแล้วในฝันหนูก็เห็นด้วยครับ ตัวที่ขนนวิ่งหนีตะกี้อะครับ
อะไรนะลูก
มันแบบ
อ๋อ
มีสีม่วงๆแล้ว ถ้าตัวนั้นเข้าไปมันก็จะออกมาอีกที่หนึ่งครับ
อ๋อออกมาทางก้นนั่นล่ะ
ไม่ใช่ครับออกมาทาง ที่ สีม่วงๆที่เลยครับ
อ๋อครับครับโอเค รู้เรื่องเดี๋ยวครูใหม่จะให้เด็กๆนะครับฝึกกระโดดตบนะครับกระโดดตบ
ไม่หรอก
นะครับให้เด็กนั่งยองแบบนี้นะ
เพราะว่าในแมคคอมอะมันเป็นอย่างนี้แต่ในโทรศัพท์
เด็กนั่งยองแล้วก็กระโดดไป
อีกอย่าง
กระโดดนะครับพร้อม
เขาท้องเสียหรือว่าเขากินอันนี้ไปวะ
พร้อม
เออ
ไปเลยเร็ว
เขาอะเหมือนท้องเสียกินอีนี่แน่เลย ไม่คิดหรอ ฮะ อะไร มันคืออะไร พุดดิ้ง แต่ไมโลอร่อยนะมันก็คือไมโลปกตินี่แหละที่มันแพงขึ้น เราก็นมปกติเหมือนกัน ใช่แบบทำไปอ่ะอีก กำลังทำวันศุกร์เลยใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ทันเวลา เดี๋ยวเขารอบันทึกเสร็จก่อนเดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำจริงจัง เข้าห้องน้ำจริง เขาก็หมายสอนแค่30 นาทีมีเวลา
เสร็จยัง <coughs> เสร็จแล้วให้เด็กๆวิ่งถอยหลังนะครับฝึกวิ่งถอยหลังพร้อมไปเริ่มเลย <coughs>
ทำไมไม่เข้าไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเผื่อมีเด็ มาเด็กเข้าไง อืม เผื่อ อืม เผื่อมีเด็ก เพิ่งจะเข้ามา ต้องกดรับ
ครูใหม่คะ
ครับ
หนูวิ่งเหยียบขวดน้ำ
เอาล่ะ แล้วขวดน้ำแตกเปล่า อ๋อไม่แตกนะโอเคแสดงว่าตัวยังเบาอยู่ลูก นะครับ นึกว่าวิ่งเหยียบขวดน้ำแตกขวดน้ำแตกนี่แสดงว่าตัวหนักแล้วนะ พร้อม
คุณคร
ครูใหม่พูดเล่นนะ
ู คุณครูใหม่
ครูใหม่พูดเล่นนะลูกโอเค ให้เด็กๆวาง marker เพิ่ม1
ใหม่
2 3 4 5
คุณครูใหม
เพิ่มอีก่3อันครับลูก
แล้ว ครูใหม่ทำอะไรอยู่เหรอครับ
ครูใหม่ก็สอนหนูไง นี่ไงครูใหม่ก็นั่งอยู่เนี่ย
ไม่คะ
โอเค
วางขวดน้ำกี่อันคะ
ครับ เพิ่มอีก 3ลูกเพิ่มอีก3
โอ้มา มี marker 4อันค่ะ
อาจารย์ใช้กระติกได้เปล่า
เพิ่ม ไม่เป็นไรมี2อันก็ 2อัน
รู้ ไม่ใช่อุ้ย
เราก็โดดไปกลับไปกลับวิ่งข้ามไปกลับไป
4 อัน
กระโดดยังไงก็ต้อง
กลับไง
คุณครูขาหนูวาง marker 5อันแล้วค่ะ
รู้
โอเคลูกรอเพื่อนสักครู่นะลูกนะ เพื่อนกำลังวางอยู่โอเค <coughs> เด็กๆฟังแล้วดูนะครับเดี๋ยวครูใหม่จะให้เด็กๆกระโดดข้ามแบบนี้นะครับกระโดดข้าม โอเคพร้อมเริ่ม ทำเลย
บอส no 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 no
ลงมาเรียนกับครูใหม่เลยเร็วๆเลย พร้อม พร้อมเดี๋ยวเราจะวิ่งข้าม marker นะครับวิ่งข้าม marker กันนะครับพร้อมครูไป
นี่ข้าม marker แล้วค่ะ
โอเคไหมครับ โอเคไหม พร้อมเริ่มทำเลย
น้องทำไมต้องโยนพี่
ทำยังเสร็จยังลูก <coughs>
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับรับทราบครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ทีนี้ให้เด็กๆวิ่งอ้อม marker วิ่งอ้อม marker นะครับพร้อมวิ่งอ้อมขวดน้ำนั่นแหละนะครับ ต้องดูตัวอย่างก่อนไหม
น้องมาช่วยพี่หน่อยพี่เหนื่อย
ไม่ต้องนะ ไม่มีแรงวิ่งแล้ว <laughs> โอเคพร้อมไป อีกครั้งหนึ่งท่าเดียวอีกท่าเดียวไป เดี๋ยวให้พักแล้วเดี๋ยวให้พักแล้ว
น้องก็มาช่วยพี่นะเอาน้อง อะไรนะหัวเราะไหมอะ หรือต้นเต อะไร ตีเลย เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับลูก
เสร็จแล้วครับคุณครูไหม
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วครับ
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับลูก
ใช่ไหม
อ่ะโอเคเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
แล้วมันมีประโยชน์ไหมถ้าโต
อ่ะโอเค
บาย
ครับสัปดาห์นี้นะครับก็พอแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับนะสัปดาห์หน้า
อะไร โต
นะครับ
จะทำอะไรอ่ะที่มัน เขียนเองเลยอะไรเอง
เพราะว่าเราเรียนตอนบ่ายมันจะร้อนนะครับร้อนมากใช่ไหม ครูใหม่ก็ให้เด็กๆพักนะครับนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
เข้าหน้าร้อนแล้วด้วยใช่ไหมคะ
นะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูไหม
สวัสดีค่ะคุณใหม่
บ๊ายบายลูก ครับ
สวัสดีค่ะคุณ
เด็กพัก